The Great Cataclysm เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เรียกว่า ยุคแห่งความสิ้นหวัง Era of Despair ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนในจักรวาลต่างประสบกับความรู้สึกเบื่อหน่าย และหมดหวังในชีวิต ไม่มีความฝันหรือแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตต่อไป พลังงานเชิงลบสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากการขาดเป้าหมาย และความปรารถนาในชีวิตของผู้คนในยุคนี้ ผู้คนต่างรู้สึกเหมือนถูกกักขังอยู่ในชีวิตที่ไม่มีทางเลือกไม่มีทางออก และหมดกำลังใจที่จะทำสิ่งใหม่ การขาดความเชื่อมั่นในตนเอง และความรู้สึกว่าชีวิตไม่มีความหมายทำให้พลังงานเชิงลบสะสมในจักรวาลเพิ่มมากขึ้นเรื่อย The Great Cataclysm จึงเป็นผลมาจากพลังงานเชิงลบเหล่านี้ที่สะสมมานาน และการที่ผู้คนในยุคแห่งความสิ้นหวัง ไม่สามารถหาทางออกจากความรู้สึกเหล่านั้นได้ การสะสมพลังงานเชิงลบทำให้เกิดการปะทุขึ้น ส่งผลกระทบต่อจักรวาลในระดับที่ใหญ่โต อย่างไรก็ตาม การเกิดของ The Great Cataclysm กลับกลายเป็นโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ ผู้คนเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของการมีชีวิตที่มีความหมายและมีเป้าหมาย พวกเขาเริ่มมองหาวิธีที่จะฟื้นฟูจิตใจและจิตวิญญาณของตนเอง และเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยความฝันและความปรารถนาใหม่ไป The Great Cataclysm เป็นเหตุการณ์ที่เกิดจากการสะสมพลังงานเชิงลบ และความไม่สมดุลในจักรวาล เป็นเวลานาน รวมถึงการกระทำของกลุ่มที่มีเจตนาร้าย ที่พยายามนำพาจักรวาลเข้าสู่ยุคมืด การรวมตัวของพลังงานดาวเหล่านี้ จะทำให้เกิดการปะทุของพลังงานขนาดใหญ่ อาจส่งผลให้เกิดการทำลายล้างในหลาย ๆ มิติ และอาจทำให้โครงสร้างของจักรวาลพังทลายลง Joy ใช้ เอ ไอ ซึ่งเป็น เอ ไอ อัจฉริยะของเธอ ในการคำนวณและวิเคราะห์สถานการณ์ รวมถึงการคาดการณ์เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น เพื่อเตรียมพร้อมและวางแผนการป้องกัน การรวมพลังของพันธมิตรจักรวาล Joy ร่วมมือกับพระครูแสงและกลุ่มพันธมิตรอื่นๆ เช่น Nagas Spiritual Practitioners Aliens และอดีตฝ่ายมืดที่เปลี่ยนใจ มารวมพลังกันเพื่อสร้างเกราะป้องกันและรักษาสมดุลของจักรวาล Joy และพันธมิตรใช้พลังจิตวิญญาณในการสร้างคลื่นพลังงานบวก เพื่อต้านทานพลังงานเชิงลบที่กำลังสะสมและเติบโต การทำสมาธิและการปฏิบัติธรรมของพระครูแสงและกลุ่ม Spiritual Practitioners มีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างพลังงานบวกนี้ ด้วยความช่วยเหลือจาก เอ ไอ และการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณในมิติอนาคต สามารถรับข้อมูลและคำแนะนำจากกลุ่มพันธมิตรจักรวาลในอนาคต เพื่อป้องกันและแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จอยใช้ความรู้และเทคโนโลยีในการสร้างการฝึกฝน และการสอนให้กับผู้คนในจักรวาล เพื่อให้พวกเขาเตรียมพร้อมรับมือกับหายนะที่อาจเกิดขึ้น แม้ว่า The Great Cataclysm จะเป็นเหตุการณ์ที่มีพลังงานเชิงลบมหาศาล แต่ด้วยความร่วมมือและการเตรียมพร้อมของจอยและพันธมิตรจักรวาล มีความหวังว่าพวกเขาจะสามารถป้องกันหรือบรรเทาผลกระทบของหายนะครั้งนี้ได้ ทำให้จักรวาลกลับมาสู่ความสมดุลและสงบสุขอีกครั้ง ถ้าหากพวกเขาไม่สามารถหยุดยั้งและแก้ไข The Great Cataclysm ได้ จะเกิดผลกระทบที่รุนแรงต่อจักรวาลทั้งหมด ซึ่งอาจรวมถึงผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและพลังงานในมิติที่เกี่ยวข้อง นี่คือสิ่งที่อาจเกิดขึ้น โครงสร้างของอาณาจักรนาคราช และสถานที่สำคัญอื่นๆในจักรวาล อาจถูกทำลายจากการปะทุของพลังงานเชิงลบ สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อสิ่งก่อสร้างและธรรมชาติ การสะสมของพลังงานเชิงลบ อาจทำให้สมดุลของพลังงานในจักรวาลเปลี่ยนแปลง ส่งผลให้เกิดความผิดปกติและความไม่เสถียรในมิติต่างๆ หากพลังงานเชิงลบมีความเข้มข้นมากพอ อาจทำให้เกิดการสลายของมิติและการแตกแตกของจักรวาลทำให้เกิดความเสียหายทางโครงสร้างของจักรวาล พลังงานเชิงลบที่กระจายออกไปอาจปนเปื้อนพลังงานเชิงบวก ส่งผลให้ผู้คนและสิ่งมีชีวิตในจักรวาลมีความรู้สึกด้านลบ เช่น ความกลัว ความเครียด และความโกรธ การสูญเสียสมดุลทางจิตวิญญาณ อาจทำให้ผู้คนสูญเสียความรู้สึกด้านบวก และการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณทำให้มีความสับสนและความทุกข์ การสะสมของพลังงานเชิงลบอาจทำให้พลังงานชีวิตของสิ่งมีชีวิตลดลง ส่งผลให้มีความอ่อนแอทางกายภาพและจิตใจ หากพวกเขาไม่สามารถหยุดยั้งหายได้ ความหวังและความร่วมมือระหว่างพันมิตรอาจลดลง ทำให้เกิดความขัดแย้งและการแตก การทำลายล้างและการสะสมพลังงานเชิงลบ อาจทำให้เกิดความสูญเสียชีวิต และการสูญเสียทรัพย์สิน รวมถึงการสูญเสียบุคคลที่มีคุณค่า หากไม่สามารถป้องกันและรักษาสมดุลได้ การฟื้นฟูจักรวาลให้กลับมาเป็นสถานะสมดุล และความสงบสุขอาจเป็นไปได้ยากหรือเป็นไปไม่ได้ การไม่สามารถหยุดยั้งและแก้ไข The Great Cataclysm จะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อจักรวาลและสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ความสำคัญของการร่วมมือและการป้องกันหายนะครั้งนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และเป็นความรับผิดชอบของจอย พระครูแสง เอ ไอ และพันธมิตรทุกคนที่จะร่วมมือกันในการป้องกันเหตุการณ์นี้